เปิดเข้าไปใน YouTube คำโตโตชาแนล
สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำแหนมเห็ดสูตรเจรสชาติอร่อยๆมาฝากทุกๆท่านค่ะ สามารถทำได้ง่ายๆที่บ้านเลยนะคะ ค่ะเห็ดที่จะใช้มาทำแหนมวันนี้ก็จะเป็นเห็ดนางฟ้าสีดำหรือว่าเห็ดนางฟ้าภูฐานค่ะ แล้วก็จะมีเห็ดชิเมจิดอกเล็กๆแบบนี้ค่ะ เห็ดชิเมจิก็ทำแหนมอร่อยเหมือนกันนะคะ แล้วนำไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ถ้าตรงโคนมีฝุ่นก็เฉือนออกด้วยนะคะ ถ้ามีดอกเห็ดขายาวๆนะคะ หรือว่าดอกใหญ่ๆแบบนี้ก็จะหั่นครึ่งนึงค่ะ อย่าหั่นให้ชิดดอกเห็ดเกินไปนะคะ เวลาฉีกจะได้ออกมาสวยงามค่ะ ขาเห็ดไม่ทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาฉีกค่ะ ค่ะเสร็จแล้วก็จะมาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ เวลาฉีกก็จับตรงกลางนะคะ แล้วก็ฉีกออกมาชิ้นเห็ดจะได้ออกมาสวยๆค่ะ ดอกเห็ดก็จะได้ไม่ขาดด้วยนะคะ สำหรับขาเห็ดก็ฉีกแบบนี้ค่ะ หรือจะหั่นเป็นทางยาวก็ได้นะคะ ขาเห็ดเวลาเคี้ยวก็กรุบๆอร่อยดีมากๆด้วยนะคะ เห็ดที่ฉีกเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำหม้อน้ำรังถึงหรือว่าซึ้งขึ้นตั้งไฟค่ะ แล้วรอให้เดือดค่ะ จากนั้นก็นำผ้าขาวบางชุบน้ำหมาดๆนะคะ มารองที่รังถึงค่ะ แล้วโรยเห็ดลงไปที่รังถึงค่ะ กระจายให้ทั่วๆนะคะ เสร็จแล้วก็คลุมหน้าเห็ดให้เรียบร้อยค่ะ พอน้ำเดือดแบบนี้นะคะ ก็นำเห็ดขึ้นไปนึ่งเลยค่ะ จะนึ่งด้วยไฟกลางค่อนไปทางแรงนะคะ ตั้งเวลาตั้งแต่น้ำเดือดจนนึ่งเห็ดสุกก็ 15 นาทีค่ะ นี่ก็ครบเวลาแล้วนะคะ มาดูด้านในกันค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ คิดถึงน้ำพริกเลยค่ะ เห็ดก็สุกใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นก็ปิดไฟแล้วยกลงจากเตาพักไว้ให้เย็นค่ะ พอเห็ดเย็นสนิทแล้วนะคะ เราก็จะมาบีบเอาน้ำที่อยู่ในเห็ดออกให้หมดเลยค่ะ รีดออกให้ได้เท่าที่เราจะรีดได้เลยนะคะ เวลาไปทำแหนมเห็ดจะได้ไม่เน่าหรือว่าไม่เสียค่ะ ค่ะจากนั้นก็นำเห็ดใส่ในชามผสมนะคะ คลี่กระจายให้เห็ดแตกตัวด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะก่อนที่เราจะปรุงเครื่องเห็ดต้องเย็นสนิทแล้วนะคะ จะได้เก็บไว้ทานได้เป็นอาทิตย์อาทิตย์ค่ะเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ และนี่ก็คือส่วนผสมทั้งหมดของแหนมเห็ดสูตรเจนะคะ ก็จะมีเห็ดนางฟ้าที่เรานึ่งสุกแล้วค่ะข้าวเหนียวนึ่งสุกค่ะวันนี้สูตรเจไม่มีกระเทียมก็จะใช้ข้าวเหนียวเยอะหน่อยค่ะน้ำต้มสุกเพื่อไว้ผสมข้าวเหนียวให้ข้าวเหนียวแตกตัวค่ะแล้วก็จะมีผงปรุงรสเห็ดหอมค่ะหรือว่าผงปรุงรสสูตรเจนะคะเกลือป่นแล้วก็มีพริกขี้หนูค่ะสำหรับรายละเอียดของส่วนผสมทุกอย่างจะเขียนไว้ใต้วิดีโอตรงคำอธิบายนะคะ เนี่ยค่ะผงปรุงรสสูตรเจก็จะเป็นของฟ้าไทยซองสีเหลืองแบบนี้ค่ะก็จะมีเขียนคำว่าเจไว้แบบนี้นะคะสำหรับวันนี้จะใช้ห่อแบบแหนมตุ้มนะคะก็จะใช้ถุงน้ำจิ้มค่ะขนาด3x5 นิ้วนะคะแล้วก็หนังยางวงเล็กไว้สำหรับรัดถุงค่ะ ข้าวเหนียวก็จะมาผสมน้ำเล็กน้อยนะคะคนให้แตกตัวนิดนึงค่ะวันนี้ใช้พันธุ์ข้าวเหนียวแดงนะคะแล้วก็นึ่งสุกแล้วด้วยนะคะ คนให้แตกตัวถ้าน้ำเยอะเกินไปก็เทออกค่ะ ให้ได้พอคลุกคลิกแบบนี้นะคะ แล้วเตรียมมาปรุงรสกันต่อค่ะ เติมผงปรุงรสเห็ดลงไปแล้วก็เกลือป่นเติมทีละครึ่งก่อนนะคะ ตามด้วยข้าวเหนียวค่ะ แล้วก็ใช้มือของเราเนี่ยค่ะลงไปขยำเลยค่ะ เติมเกลือป่นแล้วก็ผงปรุงรสส่วนที่เหลือให้หมดเลยค่ะ นวดขยำแรงๆเลยนะคะหรือว่าภาษาชาวบ้านเรียกว่าให้เป็นแหนมคามือนะคะ นวดให้นุ่มไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะเวลาเรานวดเห็ดเนี่ยค่ะก็จะแทบไม่มีน้ำเลยนะคะนวดให้นุ่มๆขั้นตอนวิธีนี้ก็จะเก็บแหนมไว้ทานได้นานๆด้วยนะคะ บางสูตรก็จะใช้ครกหินมารีดน้ำออกจากเห็ดเลยนะคะ พอได้แล้วก็จะมาชิมรสชาติดูนะคะ ให้รสชาติของแหนมเขาออกเค็มนิดนึงค่ะเพราะว่าตัวแหนมจะได้ไม่เสียนะคะหรือว่าไม่มีสีเขียวค่ะ รสชาติได้แล้วก็จะมาเตรียมใส่ห่อค่ะ ใส่พริกขี้หนูลงไปนะคะใส่มุมถุงแบบนี้ค่ะ ถุงขนาดนี้ก็จะใช้เห็ดประมาณ1ช้อนครึ่งนะคะ ปริมาณได้แล้วก็รีดให้แน่นๆเลยค่ะหรือว่ารีดอากาศออกให้หมดเลยนะคะ แล้วหมุนถุงเล็กน้อยแบบนี้ค่ะ เท่านี้ก็จะแน่นมากๆแล้วนะคะ อากาศจะได้ไม่เข้านะคะ เสร็จแล้วก็จะรัดหนังยางแบบนี้นะคะ ดึงให้ตึงแล้วก็รัดให้แน่นๆเลยค่ะ พอได้แล้วนะคะ ก็พับถุงลงมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็รัดอีก 2-3 รอบเท่าที่เราจะทำได้นะคะ ถุงที่เกินออกมาตรงนี้นะคะ ก็จะตัดหรือไม่ตัดออกก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้แหนมตุ้มแบบนี้แล้วนะคะ ยิ่งแน่นก็จะยิ่งดีนะคะ อากาศจะได้ไม่เข้าแหนมจะได้ไม่เสียค่ะ รัดแน่นๆแบบนี้ก็เหมือนมืออาชีพเลยนะคะ ค่ะเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับแหนมเห็ดนางฟ้าสูตรเจค่ะ ซึ่งสูตรนี้ไม่ใส่กระเทียมจะเก็บไว้ในอุณหภูมิห้อง 2 วันก็นำออกมาทานได้แล้วนะคะ หรือว่าถ้าหากท่านไหนเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ วันที่ 3 ก็นำออกมาทานได้เช่นกันค่ะ หลังจากนั้นก็พักไว้ในตู้เย็นจะเก็บไว้ทานได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ แหนมเห็ดก็เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายๆที่บ้านแล้วก็สะอาดปลอดภัยนะคะ ก็ลองไปทำทานกันดูค่ะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่องคำโตโตชาแนลขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ